สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องพยาบาลยอดนักเล่าอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแนนมีเรื่องอะไรนะคะ จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ ทุกคนค่ะ คือตอนนี้นะคะ เวลาที่เราขับรถไปร้านอาหาร หรือว่าไปร้านน้ำหรือว่าไปร้านชากาแฟอะไรพวกนี้ค่ะ ทุกคนจะสังเกตเห็นนะคะ ว่าจะเริ่มมีร้านที่บอกว่าร้านนี้นะคะ ใช้กัญชาเป็นส่วนผสมนะคะ หรือว่าร้านนี้ค่ะเป็นร้านชากัญชานะคะ ร้านนี้เป็นร้านกระเพรากัญชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เกิดความสงสัยด้วยตัวเองนะว่าเอ๊ะแล้วที่ฉันจะรู้ได้ไงคะคือในชีวิตนี้ที่ฉันไม่เคยจะแบบได้ไป ลิ้มลองหรือได้ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเอ๊ะถ้าเกิดเรากินไปแล้วมันมีอาการที่แบบอะไรที่มันรุนแรงหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราจะต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่ามันมีกลุ่มคนนะคะที่แบบเขากินเข้าไปแล้วเนี่ยมันเป็นอันตรายถึงชีวิตอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมาฟังกันนะคะ เรามารู้กันก่อนเลยค่ะว่ากัญชานะคะเขาจะมีส่วนผสมอยู่ในตัวเขาเนี่ยมีเป็นสารที่ออกฤทธิ์สำคัญนะคะจะเป็น THC ค่ะแล้วก็ CBD นะคะสองสารนี้คือจะเป็นสารที่ออกฤทธิ์สำคัญนะอยู่ในกัญชานะคะซึ่งแต่ละคนร่างกายแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมีการตอบสนองที่ต่างกันนะแต่ว่าในการที่เรารับประทานกัญชาเข้าไปเนี่ยนะคะจะใช้เวลาในการออกฤทธิ์ประมาณ 30-60 นาทีนะคะถึงจะเริ่มออกฤทธิ์นะคะนั่นหมายความว่า สมมุติคุณกินคุกกี้กัญชาเข้าไปใช่ไหมปึ๊บคำแรก30 นาทีหรือ60 นาทีนะคะถึงจะออกฤทธิ์ของคำแรกนะคะแล้วมันก็จะออกฤทธิ์ยาวนานต่อเนื่องนะคะคุณขาไปถึงนู่นเลยค่ะออกฤทธิ์เด่นๆเนี่ยก็ประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งถึง3 ชั่วโมงเลยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะหลังที่เรารับประทานหรือว่าดื่มเครื่องผสมที่มีกัญชาเข้าไปเนี่ยค่ะเราต้องบอกคนรอบข้างด้วยนะคะว่าเนี่ยดิฉันไปแบบ กินกะเพรากัญชาไปกินคุกกี้กัญชาไปดื่มชากัญชามาหรือว่าอะไรสักอย่างนะคะเพื่อที่จะเป็นประวัตินะเวลาที่เรา มีอาการข้างเคียงหรือว่าอาการผิดปกตินะคะเพื่อนๆหรือว่าคนรอบข้างนะคะจะได้พาเราไปพบแพทย์แล้วก็ให้ประวัติค่ะซึ่งประวัตินี้จะสำคัญมากเลยนะคะในการที่จะรักษาหรือว่าดูแลผู้ป่วยค่ะเรามาดูกลุ่มคนที่เขาห้ามนะคะห้ามหรือว่าหลีกเลี่ยงเลยค่ะคุณขาในการที่ใช้กัญชาเป็นส่วนผสมนะคะมาเริ่มคนแรกกันเลยค่ะก็คือคนที่เป็นสตรีมีครรภ์แล้วก็สตรีให้นมบุตรค่ะนี่คุณขาสตรีมีครรภ์นะคะถ้าเกิดว่าไปกินหรือว่าไป ใช้ส่วนผสมที่มีของกัญชาเนี่ยทำให้เด็กในครรภ์เนี่ยมีความผิดปกติได้นะคะส่วนหญิงที่ให้นมบุตรนะคะคืออันนี้นะคะบอกเลยค่ะว่ากัญชานี่ผ่านทางน้ำนมนะคะคุณขาถ้าหากว่าเผลอไปรับประทานแล้วเนี่ยจะต้องงดการให้นมบุตรอย่างน้อย2 สัปดาห์เลยนะคะคุณขาเพราะว่ามันจะมีผลต่อทารกเนาะมันผ่านทางน้ำนมไปเนาะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะคะก็คือคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับตับไตบกพร่องนี่ค่ะคุณหลีกเลี่ยงเลยค่ะไม่ต้องไปใช้เลยค่ะคุณขากัญชาเนี่ยแล้วก็คนที่เป็นโรคประจำตัวนะคะอย่างเช่นโรคหัวใจและหลอดเลือดอันนี้เลี่ยงเลยนะคะคุณขาอันตรายมากค่ะแล้วก็คนที่มีโรคประจำตัวอื่นๆเนี่ยควรจะปรึกษาแพทย์ประจำตัวแล้วก่อนนะคะว่าใช้กัญชาประมาณนี้แบบนี้อะไรอย่างนี้ได้ไหมแล้วคนที่ควรงดอีกนะคะควรหลีกเลี่ยงนะคะก็คือคนที่ใช้ยาละลายลิ่มเลือดนะคะวาฟารินอยู่อันนี้นะคะหลีกเลี่ยงการใช้กัญชาเลยค่ะคุณขา แล้วก็อีกคนหนึ่งนะคะก็คือคนที่เป็นผู้ป่วยนะคะที่เขาใช้ยาที่ออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทอยู่แล้วค่ะอันนี้หลีกเลี่ยงกัญชาเลยนะคะคุณขาเพราะว่าคุณต้องใช้ยาที่ออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทอยู่แล้วเนาะและอีกกลุ่มหนึ่งนะคะก็คือคนที่เป็นเด็กและเยาวชนอายุน้อยกว่า 25 ปีค่ะอันนี้นะคะคุณจะหลีกเลี่ยงการใช้กัญชาก่อนนะคะคุณขาต่อไปเรามาดูอาการกันนะคะว่าอาการโดยทั่วไปเนี่ยที่พบได้บ่อยนะคะเวลาที่ใช้กัญชานี่คืออะไรบ้างนะคะอย่างเช่นอาการง่วงนอนมากผิดปกติค่ะคุณขาอย่างที่รู้กันนะคะว่าเขาออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทเนาะมันก็จะทำให้รู้สึกว่าง่วงเหงาหาวนอนผิดปกติค่ะคุณขาแล้วก็มีอาการปากแห้งคอแห้งค่ะอันนี้พบได้บ่อยจริงๆค่ะแล้วก็จะมีอาการวิงเวียนศีรษะคลื่นไส้อาเจียนนะคะอาการเหล่านี้ค่ะเป็นอาการที่พบได้บ่อยนะคะเมื่อใช้กัญชาค่ะคุณขาและเรามาดูวิธีแก้กันค่ะอาการข้างเคียงเล็กๆน้อยๆอย่างที่บอกไปนะคะเบื้องต้นนะคะวิธีแก้นะคะอาการปากแห้งคอแห้งนะคะคุณจะต้องดื่มน้ำเปล่าค่ะปริมาณมากๆเลยนะคะดื่มน้ำมากๆค่ะคุณขาและอาการที่แบบอาการแบบแก้เมาอะพูดง่ายๆอาการแบบถ้าเกิดรู้สึกว่าเมาอะแก้เมาเขาบอกให้บีบมะนาวนะคะครึ่งลูกค่ะผสมกับเกลือนะคะปลายช้อนค่ะแล้วก็บีบใส่ปากค่ะคุณขาหรือว่าจะ เคี้ยวพริกไทยอันนี้เขาก็บอกว่าช่วยได้เหมือนกันนะคะอาการแก้เมานะ แล้วก็อีกอันนึงค่ะก็คืออาการวิงเวียนศีรษะคลื่นไส้อาเจียนนะคะอันนี้เขาบอกให้ดื่มน้ำขิงอุ่นๆค่ะคุณขาจะช่วยได้นะคะแต่อันนี้อาการเป็นแบบอาการเล็กๆน้อยๆนะคะแบบแก้ไขเบื้องต้นเนาะ แล้วก็จะมีอาการอีกอาการหนึ่งค่ะที่บอกว่าเราควรจะไปพบแพทย์อะไรบ้างคะเรามาดูกันนะคะอาการที่เราควรไปพบแพทย์นี่คือหัวใจเต้นเร็วค่ะเพราะว่าคนที่ใช้กัญชาเนี่ยเขาจะมีชีพจรที่เต้นเร็วเลยค่ะคุณขาดูด้วยค่ะถ้าเกิดมีหัวใจเต้นเร็วแล้วก็มีใจสั่นนะคะอันนี้อันตรายแล้วค่ะต้องไปพบแพทย์นะคะคุณขาหรือว่ามีอาการเจ็บแน่นหน้าอกค่ะคุณขาอันนี้ควรไปพบแพทย์นะคะคุณขาหรือว่าใจสั่นนะคะเจ็บแน่นหน้าอกร้าวไปที่แขนข้างซ้ายอีกไปพบแพทย์เลยค่ะคุณขาด่วนเลยค่ะหรือว่าจะมีเหงื่อแตกนะคะใจสั่นในพวกนี้ค่ะอึดอัดเริ่มหายใจลำบากหายใจไม่คล่องแล้วค่ะตอนนั้นแบบรู้สึก ไม่ไหวแล้วค่ะหรือว่าเดินเซพูดไม่ชัดนะคะหรือว่ามีหูแว่วนะคะประสาทหลอนรู้สึกเหมือนแบบ <laughs> มีคนตามมาทำร้ายหรือว่ามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือควรไปพบแพทย์นะคุณค่ะอารมณ์แปรปรวนหรือว่าเกลี้ยกล่อมสับสนกระวนกระวายวิตกกังวลโดยที่ไม่มีสาเหตุอะไรค่ะคุณคะอันนี้มันเป็นผลต่อจิตประสาทนะคะซึ่งต้องไปพบแพทย์ค่ะคุณคะหรือว่าอันที่แบบน่ากลัวจริงๆเลยค่ะก็คือเป็นลมหมดสติไปเลยค่ะคุณขาอาการเป็นลมหมดสติไปเลยเนี่ยนะคะบอกเลยค่ะว่าต้อง1669ต้องมาแล้วค่ะคุณขาต้องรีบไปพบแพทย์โดยด่วนเลยนะคะและที่สำคัญค่ะถ้าหากว่าญาติหรือคนรอบตัวคนรอบข้างเนี่ยนะคะรู้สาเหตุนะคะว่าคนไข้เนี่ยไปใช้กัญชามานะคะไปรับประทานอาหารหรือเครื่องดื่มที่มีกัญชามาเนี่ยเป็นประวัติที่สำคัญมากเลยนะคะคุณหมอเขาก็จะได้รักษาได้ถูกทางนะคะจะมีการให้น้ำเกลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะที่คุณหมอเขาจะรักษานะคะแต่ถ้าหากว่าเป็นลมหมดสติและความยากนะคะก็คือว่าญาติหรือคนรอบข้างไม่รู้เลยค่ะไปเจอเปิดห้องก็คือไปนอนหงายเป็นลมอยู่ค่ะอันนั้นก็คือถ้าเกิด1669ตามไปโรงพยาบาลแล้วบอกเลยค่ะว่าชุดใหญ่อะคุณขาเพราะว่าเราจะต้องโอ้โหคุณหมอเขาจะแบบ ต้องควานหาทุกอย่างค่ะ ต้องสแกนสมองต้องอะไรเยอะแยะมากมายค่ะ โดยเฉพาะยิ่งเป็นผู้สูงอายุแล้วเนี่ยนะคะ เขาก็จะคิดว่าอาจจะเป็นโรคหลอดเลือดสมองอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บอกเลยค่ะว่าประวัติสำคัญมากๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่คิดจะลิ้มลองกัญชาเนี่ยบอกเลยค่ะว่าต้องระวังนะคะ และต้องรู้นะคะว่าอะไรที่เป็นอาการที่ควรจะต้องรีบไปพบแพทย์นะคะ อย่างที่บอกนะคะ อย่ามองข้ามที่สำคัญลองในปริมาณน้อยๆไว้ก่อนเลยค่ะ น้อยนิดจุ๋มจิ๋มที่สุดค่ะ แต่สิ่งสำคัญเลยนะคะนั่นว่านะคะ สำหรับตัวเองนะก็คือคิดว่าน่าจะไม่ลิ้มลองอะค่ะ แล้วก็อยากให้ร้านนะคะ ร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่ามีส่วนผสมของกัญชานี่อยากให้ติดป้ายชัดเจนเลยนะคะ ว่ามีส่วนผสมร้านนี้ไม่มีส่วนผสมของกัญชา เพราะมีกลุ่มบุคคลนะคะ ที่เขาห้ามกิน และถ้าเกิดเขาไปใช้สารกัญชาค่ะ มันจะทำให้เขาเกิดอันตรายเนาะ โดยเฉพาะแบบทารกในครรภ์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเกิดอันตรายเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ต้องระมัดระวังนะคะ ในการใช้กัญชานะคะ ในการที่จะรับประทานกัญชาหรือว่าดื่มกัญชาอะไรพวกนี้นะคะ ทุกคนค่ะ และแนนก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะ ในการที่จะใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังนะคะ แล้วก็ป้องกันนะ เพราะว่าตอนนี้มันก็เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะเห็นอยู่ได้มากมายทั่วไปนะ แล้วก็ถ้าหากว่ายังไงนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พยาบาลยอดนักเล่าคนนี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ ยิ่งตอนนี้นะคะ บอกเลยค่ะว่าเหมือนช่องถูกปิดการมองเห็นนะคะ ก็จะมองเห็นแค่เราและเรา <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ เราทำด้วยความรักและก็ความชอบนะคะ ยังไงก็จะมาพูดมาเล่าให้เพื่อนๆฟังบ่อยๆนะคะ ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากเลยค่ะที่รับชมนะคะ ยังไงวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย